กราบสวัสดี พี่น้องยามมื้อแลง ไม่ใช่ว่าแม่นยามมื้อแลงไหมดึกแล้วครับ วันนี้ เป็นคืนวันอังคารที่ 8 ธันวาคม 2563 ครับผมครับ อยู่กลางไฮ่อ้อย คนเดียวครับตอนนี้ แต่พี่เล่ไปอาบน้ำ ท้าลมหนาวว่าสั่น อ้อยคั้นน้ำพันนักสู้ครับ สวยลีครับ คือพื้นปูนชุ่มๆนะฮะ ก็เลย พี่เล่ก็เอา ฟางมา ปูพื้นนะฮะ อยู่กันสองคนพี่น้องมองแมงมองแมง อันนี้คือระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ปลูกอ้อยเสร็จแล้วครับ นี่ฮะถังน้ำ ถัง 2,000 ลิตรนะฮะ แล้วก็ทำ ผมจะเอา ถังน้ำนี่นะฮะ มาไว้ข้างในนะฮะ และตรงนี้ก็จะทำเป็นที่พักนะฮะเวลามา ไร่อ้อยตรงนี้นะฮะก็จะทำเป็นที่พัก ชั่วคราว ด้านหลัง พี่เล่บอกจะทำห้องน้ำฮะ ปลูกอ้อยเสร็จหลายวันแล้วครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมา4 วันนะครับ ว่าจะทำแนวทางหวยรัฐบาล ให้พี่น้อง ก็ ยังไม่ได้ทำครับ นึกขึ้นได้ว่าไม่ได้ทำคลิปมา4 วันนะฮะก็เลยทำคลิปสั้นๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็น คือพื้นที่ตรงนี้นะฮะผมจะ ทำเป็นที่ทำงานผม เวลาผม ทำบล็อกกระถางหล่อเรซิน หรือว่าจะทำงานปูน หล่อกระถางใบเล็กๆปลูกผักไว้กินเองนะฮะ ตามแนวรั้ว นี่ก็จะทำไม่ใช่จะทำผมทำไปแล้ว ตามแนวรั้วเนี่ยผมปลูกพยุง ปลูกไว้50 ต้นนะฮะ อีกวันสองวันผมก็จะกลับเพชรบูรณ์นะฮะ เอาพันธุ์สักทอง มาปลูกนะฮะ ให้รอบเลย150ต้น จะปลูก150ต้นก่อนนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆฮะ อำเภอเขาสวนกวางอากาศเย็นครับผมครับ ก็กราบ สวัสดี กราบขอบคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับแล้วก็ที่เข้ามารับชมนะฮะกราบขอบพระคุณหลายๆครับ